อยากมีความสุขง่ายๆ ใช่ไหม ฟังให้ดี นี่คือ 5 วิธีสร้างความสุขที่ใครก็ทำได้ 1. ขอบคุณก่อนทุกเช้า แค่ตื่นมาแล้วพูดว่า ขอบคุณ ขอบคุณชีวิต ขอบคุณลมหายใจ แค่นี้ใจก็อุ่นแล้ว ข้อ 2 ทำสิ่งเล็กๆ ที่เรารัก ชอบฟังเพลง ฟังเลย ชอบเดินเล่น ออกไปเลย ความสุขไม่ต้องรอวันพิเศษ สร้างได้ทุกวัน ข้อ 3 อยู่กับคนให้พลัง อยู่ใกล้คนที่ยิ้มง่าย พลังเราจะพุ่ง เลือกคน เลือกพลัง ชีวิตจะเปลี่ยน ข้อ 4 ลดคาดหวัง รับในสิ่งที่เป็น เลิกบังคับโลก แล้วใจจะเบา ยอมรับในสิ่งที่ใช่ แล้วเดินต่อไปให้สุข ข้อ 5 ทำให้คนอื่นยิ้ม แค่พูดดีๆ หรือช่วยเหลือเล็กน้อย เราจะได้ยิ้มเขา และได้ความสุขกลับมาลึกๆ จำไว้นะ ความสุขไม่ใช่สิ่งที่ต้องหา แต่คือสิ่งที่เราสร้างได้ เดี๋ยวนี้เลย